ครับนี่ก็เป็นเมนูหลังเลิกงานนะครับ ก็ เร่งด่วนนะครับพอดีป้าก็ กลับจากนามานะครับ แล้วก็ไปรับที่ไอริน เรียนพิเศษนะครับ ก็เลยจัดแกงถุงกันไปนะครับ ก็ ครับก็มี น้ำตกหมูนะครับ นี่ คอหมูย่างนะครับ เนี่ย ร้านนี้แต่ก็เป็นร้านประจำนะครับของลุงพงษ์นะครับ น้ำจิ้มเขา นะครับ แล้วก็ก้อยขมไปกินข้าวกันครับผม
อือหือ อันนี้ใบเขาใหญ่ พอเรามาชำแล้วใบ เหลือนิดเดียว ไม่เมื่อยมานะอย่างเงี้ยได้แรงเลย
ลงนะ
อืม ตั้งแต่ไปทำข้าวปกเสร็จหรือยังไม่รู้
เสร็จแล้ว
ทำตรงไหนข้างกัน จะทำโคตรดีเลย มาดูของเรา
แต่ทำบ่อปลาอยู่
ดูของเราดิเอาไม้ปักๆแล้วก็กาง
แล้ว ว่าเขาบอกเขาจะเอาปลานิลมาส่งเขาต้องหยิบ มันไม่ชื่อไว้ จะบอกแกเล็กมันไม่น่าเชื่อปลาจะอยู่ได้เยอะ
ทำได้แค่หยุดวันไหนนะ หรือ
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวครับ
ก็ขยันมากทำโน่นทำนี่พี่เห็นอะเป็นทุกอย่างเลยอะ
แกชอบ โครงเหล็ก เราซื้อโครงเหล็กมาทำ คานลากดินตีนาเอง
หมู
เชื่อมเอง
สุดยอดเลย
บอกว่าซื้อก็เป็นหมื่น
อืม
นี่ลงทุนนั่นละ ไม่กี่พันหรอก
อืม
ปกติจะนั่งเชื่อมเองทำเองก่อน
อืม เนี่ยเคยเลี้ยงปลาสลิดนะเชื่อเถอะตลาดแถวบ้านนี่ก็หมดแล้วไม่พอขายแล้ว
อืม แถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะปลาสลิด
อืม ทีนี้ถ้าว่าเราเลี้ยง ถ้าเราเลี้ยงมีสม่ำเสมอนะมีตลอดนะ บางทีราคามันจะต่ำอะแต่ถ้าเรามีตลอดอะตลาดไม่หายไปไหน
อืม
แต่พอเราเลี้ยงไปแล้ว
ถ้ามันขาดมันหาย
อืม
พอเลี้ยงว่าคนมันต้องการแล้วมันไม่พอ
อืม
เดี๋ยวมันกบเราเนี่ย
อืม อุตส่าห์ไป
บางช่วงพีคก็ไม่มีให้แล้ว
อืม เนี่ยหมดเลยเนี่ย ก็สั่งมา
เยอะออกมาเยอะไหมรอบเนี้ย ตอนที่พอ
เอาเนี่ยประมาณที่คร่าวๆนะที่ว่าแต่มันยังไม่พักเป็นตัวไม่เท่าไหร่ ประมาณ3-4 พันได้อยู่
อืม
อันนี้เผื่อมัน50%ที่50%
ใช้เวลาพักนาน
อืม
พักนานไหม จากลูกออสอะ
ลุงว่าก็สอง
กว่าจะขายได้พี่จากลูกออสมาขายเป็นลูกกบได้เนี่ยนะ
20 วัน
ไม่ถึงเดือน
อืม20 ถึง 20 วันแต่ว่าถ้านั่นน่ะเขาอยากตัวใหญ่ก็สิเดือนกว่า4-5 วัน
ตัวใหญ่เนี่ยหมายถึงตัวนิ้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนิ้วสองนิ้วเลยใช่ไหม
อืม เขาสั่งลูกออสกบเนี่ยนะแถวหลุงเหล็ก เออ ก็มันต้องตักมามันชั่งเป็นโลโล400
โอ้
แต่ของเราไม่พอขายหรอกมันจะทางเดียว
มันไม่มีที่ไว้แล้วดิพี่
อืม
ไม่รู้จะไปทำตรงไหนแล้ว
อืม เดี๋ยวว่าจะรื้อดีๆตรงเนี้ยแต่เขาที่นี่พี่ลงไปอบรมมา รื้อดีหลังบ้าน
ริมไหนพี่
อืม ตรงเข้าไปอ่ะ
อ๋
ย้ายไม้ย้ายอะไรยืมได้เลยน่าจะได้สักสองบ่อ
อย่นเข้าไป
อืม เป็ดไก่ก็ ทำคอกให้แคบลง เป็ดไก่ไว้กินไข่
ที่ย่นทางเข้าไปทางเล้าไก่อะ
อืม เป็ดไก่เอาไว้กินอย่างเดียว